สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์จุดเก็บของอัพตัวละคร Mika กันนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Mika ก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ในคลิปนี้เหมือนเดิมเลย เราจะพาเดินเก็บฮะทีละจุดเลยเพื่อนๆสามารถวิ่งตามคลิปวิ่งตามผมได้เลยฮะ
騎士団のみんなは真面目にやっているのだろうか。
ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวฮะ ไม่เกิน สามถึงสี่ นาทีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเก็บครบได้อย่างแน่นอนฮะ ซึ่งไอ้เจ้าของอัพของตัวละคร Mika เนี่ย นั่นก็คือเจ้า Wolfhook เนาะ เป็นผลไม้สีม่วงที่ผมขึ้นให้กลางหน้าจอตรงนี้แล้วนะฮะ ซึ่งทางด้านของตัวละครผมเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อัน เดี๋ยวผมจะไปลองเก็บมาดูฮะ ว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่อันนะฮะ บอกเลยว่าได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อัน น่าจะเก็บครบทั้งหมดแล้วนะฮะ อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาผมจะพาไปดูกันที่จุดแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ ร้านรับเติมเกม ร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ปลอดภัยไม่โดนรีฟันอย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนที่เราจะมาเก็บผลไม้ Wolfhook กันนะฮะมันจะมีแค่ในเฉพาะเมืองมอนสแตดเนาะ
雨降る風の中、ふるさと。
แล้วก็จะเป็นทางด้านของในโซนของวูเวนดรอมฮะ ก็คือในส่วนของตรงนี้เลย มันจะมีอยู่แค่โซนนี้เท่านั้นฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างน้อยเหมือนกัน มันมีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าอัน สี่สิบ อันแค่นี้เองฮะ เพื่อนๆเดินตามผมเนี่ยผมบอกเลยว่าแค่ไม่กี่นาทีเก็บครบอย่างแน่นอนนะ เมื่อมาถึงก็ทำการวาร์ปมาที่เสาวาร์ปตรงนี้เลยฮะ ใกล้ที่สุดแล้วฮะ แล้วก็ทำการเดินตามผมได้เลยนะฮะ อ่ะ มาฮะ เดินตรงขึ้นมาทางด้านฝั่งนี้เลยนะฮะ
拙者と故郷のつながりは、
เพื่อนๆก็ใช้ตัวละครที่
もうこの刀のみでござる。
วิ่งเร็วหรือว่าเคลื่อนที่เร็วที่สุดนะ จะได้เก็บได้เร็วๆนะฮะ ตรงนี้ผมจะไปแบบช้าๆนะ จะไม่เร็วมากนะฮะอ่ะปีนขึ้นไปเลยฮะ
風の赴くままに。はっ。
อ่ะ ขึ้นมาฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยมีตัวละครคลีเนาะ มันหาของง่ายอยู่แล้วฮะ ก็จะมองเห็นตรงนี้เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ผมจะวิ่งหลบมอนหน่อยเนาะ
いざ行こう。
อ่ะ อันแรกเลยฮะ เพื่อนๆก็เก็บไปเลย อันที่หนึ่งฮะ แล้วก็กลับหลังหันมาฮะ ตรงนี้จะมีอีกสองอัน ตรงนี้ฮะ ก็เก็บไปเลยฮะ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ สองอันฮะ หลังจากนั้นฮะ ให้วิ่งตามทางขึ้นมาตรงนี้เลยฮะ อ่ะ ทางนี้ฮะ ตรงมาเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มันชอบซ่อนฮะ อยู่ตามโพรงหญ้าตามพุ่มไม้ฮะ นี่เลย อันแรกฮะ ตรงนี้ อ่ะตีพงหญ้าออกฮะก็จะเก็บไปเลยนะปุ๊บอันต่อไปฮะอยู่ข้างหน้าเหมือนกันก็จะมีพุ่มไม้บังอยู่นะฮะก็เก็บไปเลยฮะหลังจากนั้นเพื่อนๆฮะออกซ้ายฮะหันซ้ายมาเลยตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวกฮิเรชูแล้วก็มีค่าอยู่นะฮะเพื่อนๆก็เคลียร์ให้เรียบร้อยฮะหรือจะไม่เคลียร์ก็ได้วิ่งผ่านไปเลยฮะทางด้านพุ่มไม้ปลายสุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่อีกหนึ่งอันนะอ่ะเก็บเลยฮะหลังจากนั้นก็กลับละหันกลับมาวิ่งตรงมาเลยฮะเข้าซอยตรงนี้เลยที่มีโคมไฟนะฮะคบเพลิงอ่ะเข้าไปเลยฮะตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ออกขวานิดนึงฮะเยื้องๆกันก็จะมีเยอะมากตรงนี้ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่อันเลยฮะแล้วก็เรายังคงไปต่อนะตรงนี้จะเป็นการเดินแบบยาวๆเลยนะฮะอ่ะเดินตรงขึ้นมาฮะก็ออกซ้ายนิดนึงตรงพุ่มไม้ฮะตีออกฮะมีอยู่อีกหนึ่งชิ้นฮะแล้วก็เดินต่อไปขวามือฮะมีอีกสองอันฮะหนึ่ง สองแล้วก็เดินไปทางเลยซ้ายมือนะฮะพุ่มไม้สีเหลืองๆเนี่ยก็มีอยู่อีกหนึ่งอันนะเก็บให้เรียบร้อยฮะหลังจากนั้นก็เดินต่อมาให้เลยฮะหลังต้นไม้ใหญ่นะฮะตีพุ่มไม้ออกก็มีอีกสองอันเก็บไปเลยฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีซ้ายขวาค่อนข้างเยอะนะผมจะพาเก็บโซนทางด้านฝั่งซ้ายก่อนละกันฮะอ่ะเราเดินมาต่อเลยฮะซ้ายมือฝั่งนี้ฮะ ตีพุ่มไม้ออกฮะเก็บให้เรียบร้อยฮะแล้วก็วิ่งฉีกออกไปฮะไกลนิดนึงนะฮะ อ่ะมีตรงนี้ฮะหนึ่งอันแล้วก็ย้อนกลับมาฮะอ่ะย้อนกลับมาทางเดิมเลยก็จะมีขอนไม้ตรงนี้เนาะเก็บไปอีกหนึ่งอันฮะปึ๊บอ่ะผมจะพาไปอีกฝั่งนึงแล้วฮะย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะฮะ ในพุ่มไม้ก็จะมีอีกหนึ่งอันแล้วก็ซ้ายมือฮะ หนึ่ง สองฮะครบเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะกลับมาที่ฝั่งตรงข้ามฮะในโซนตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะเป็นการเดินแบบว่าซ้ายขวาซ้ายขวานิดนึงนะฮะเพื่อนๆก็ค่อยๆดูตามผมเนาะผมจะพาเดินช้าๆนะฮะอ่ะจุดเมื่อกี้เก็บเรียบร้อยแล้วฮะเดินตรงออกซ้ายมือมาเลยหลังต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะฮะจะมีอีกหนึ่งอันเนาะอ่ะเก็บเลยฮะแล้วก็กลับหลังหันฮะวิ่งตรงขึ้นไปเลยฮะตรงนี้เนี่ยเดินไกลนิดนึงนะฮะ อ่ะตรงขึ้นมาฮะตรงขึ้นมาฮะ จะค่อนข้างไกลนิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนฮะอ่ะขึ้นมาแล้วฮะขวามือต้นไม้ตรงนี้ฮะมีค่อนข้างเยอะเลยอ่ะตีให้หมดฮะตีออกให้หมดฮะจะได้เห็นอ่ะมีฮะสองอันก็เก็บไปเลยฮะหนึ่ง สองแล้วก็เดินตามทางเลยฮะตรงนี้ด้านหน้ามีอีกหนึ่งอันด้วยกันฮะปึ๊บแล้วก็มีอีกหนึ่งอันตรงนี้ฮะแล้วก็ขวามือสุดท้ายแล้วนะฮะจะมีอยู่ที่สามอันอันนี้คือจบแล้วฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยเดินตามผมแบบไม่พลาดเลยค่อยๆเดินทีละช้าๆช้าๆฮะใครมีตัวละครคีย์ช่วยหาด้วยเนี่ยก็จะหาง่ายมากตรงนี้เนี่ยคือครบแล้วมันก็จะได้ประมาณสามสิบสามชิ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถไปซื้อเพิ่มได้อีกห้าชิ้นฮะไปยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับจุดต่อไปฮะก็ให้วาร์ปมาทางด้านของขวามือเมืองมอนสแตทฮะสาววาร์ปตรงนี้เลยฮะเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วฮะเราจะเดินตรงไปทางนี้เลยนะไปหา เอ็น พี ซี ฮะเมื่อเดินตรงไปถึงจุดแล้วเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งฮะยืนอยู่แล้วเราก็คุยกับเขาฮะเราสามารถซื้อของจากเขาได้อีกห้าชิ้นนะฮะอ่ะวิ่งตรงยาวๆเลยฮะ ลุยเลยฮะ จะเจอ เอ็น พี ซี เนาะที่เป็นน้องผู้หญิงฮะ อ่ะ เราพยายามหาน้องผู้หญิงนะฮะ นี่ฮะ
いざ
ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วไม่เจอเนี่ย
行こう。
บางทีน้องจะเดินไปเดินมาแบบนี้ฮะ บางทีว่าน้องก็อยู่ตรงนี้บ้าง บางทีน้องก็อยู่ตรงนู้นตรงนี้บ้างฮะ ถ้าเกิดว่าใครมาถึงโซนนี้แล้วเนี่ย หาน้องไม่เจอ พยายามเดินรอบๆนะฮะ หาน้องนิดนึงนะฮะ ก็จะเจอน้องอยู่แล้ว น้องก็จะวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละ อ่ะ แล้วก็คุยเลยฮะ เมื่อคุยฮะ เลือกไปที่หัวข้ออันแรกเนาะ เพื่อซื้อขายกับน้องฮะ นี่ฮะ น้องก็จะขายหลายชิ้นเลย แต่ว่าเป้าหมายของเราฮะ คือเจ้า Wolfhook อันนี้ฮะ เพื่อนๆก็กดซื้อแล้วก็รูดได้เลยฮะ ซื้อได้แค่ ห้า ชิ้นฮะ จะรีทุกๆ สาม วันนั่นเองเนาะ เพื่อนก็ซื้อไปเลย ในส่วนตรงนี้ก็จบครบเรียบร้อยแล้วฮะ Wolfhook ทั้งหมดนั่นเองนะฮะ โอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับคลิปการเก็บของอัพตัวละคร Mika ฮะค่อนข้างสั้นเลยใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดินตามเร็วๆแป๊บเดียวฮะ สองสาม นาทีก็คือเก็บครบเรียบร้อยนะฮะทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ที่ สามสิบแปด ชิ้นด้วยกันฮะผมก็จากเดิมเนาะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าๆนะฮะก็เป็น สองร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยณปัจจุบันนะฮะ Mika เข้าแล้วเพื่อนๆเข้าไปฮะท้าทายแล้วก็ทดลองตัวละครเนี่ยจะได้เพิ่มอีก สาม ชิ้นเท่ากับว่าเพื่อนเนี่ยจะมีฮะเจ้า Wolfhook เนี่ยใน Day One นะฮะเก็บได้ สี่สิบเอ็ด ชิ้นกันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็เพื่อนเนี่ยต้องรอฮะเหมือนเดิมฮะสามวันมันจะรีเกิดหนึ่งครั้งนะฮะก็ไปเก็บกันได้ใครที่รีบเนี่ยก็ไปเก็บมาจากโลกเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเท่านี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วไม่น่าตกหล่นอะไรไปนะฮะเหมือนเดิมเลยสำหรับใครฮะที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบา
雨降る風
ย
ふるさと。